สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะกลับเข้ามาสู่ช่องของ MANGMUBINDEI แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมา reaction นะคะทุกคนกับรายการ SoundCheck นั่นเองนะคะทุกคนใน EP ที่ 160 นั่นเองนะคะทุกคนกับแขกรับเชิญสุดพิเศษกับบอยแบนด์กรุ๊ปของชายอีกหนึ่งวงนะคะทุกคนกับหนุ่มๆ LAZ1 นั่นเองนะคะทุกคนทั้งพี่ต้าห์อู๋เจลเลอร์ไดมอนด์เป็นต่อแล้วก็ออฟโรดนั่นเองนะคะทุกคนก็คือแบบหนุ่มๆ5คนที่เพิ่งจะปล่อยเพลงใหม่ไปสดๆร้อนๆเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะทุกคนกับเพลงเที่ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะนั่นเองนะทุกคนกับไม่ตอบเลยนะของหนุ่ม LAZ1 เนาะทุกคนกับซิงเกิลที่ 3 ของทั้งหนุ่มๆนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็มาในรายการนี้ก็น่าจะมาโปรโมทเกี่ยวกับเพลงนี้กันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มาพูดคุยเนาะเกี่ยวกับทั้งตัวเพลงแล้วก็ตัว MV กันด้วยนะคะทุกคนกับพี่ซานีแล้วก็พี่ตั้มนั่นเองนะคะทุกคนก็เอาเป็นว่าในการมาในรายการ SoundCheck ในครั้งนี้ของหนุ่ม LAZ1 จะเป็นยังไงนะคะทุกคนจะแบบสนุกสนานเฮฮาแบบโบ๊ะบ๊ะขนาดไหนทุกคนก็ไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย ก็คือเปิดมาคือเล่นใหญ่เลยเหรอ คือตาย เดี๋ยว พี่ซานีนี่ว่าท่าแปลกๆไว้ไหม สามช่าไหมน่าจะมี
บอยแบนด์มาไม่ใช่โคโยตี้มา ถ้าไม่ใช่นะเนี่ยไม่ใช่ตัวจริง
เต้นแล้วมันเพลิน
ไม่ใช่ตัวจริง วันนี้
ทำไม
น้องๆที่เรารัก
เนี่ยขยันกวักกูจังเลยพูดสิพูด
สะกิดเลยครับ
ไม่ต้องสะกิดพูด
วันนี้น้องๆที่เรารักมาอีกแล้ว
ยินดี
มีซิงเกิลใหม่มาเยือนรายการเราอีกแล้ว
ถูกต้องพร้อมไปเจอเขาไหม
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมไปเจอเขาต้อนรับเลยค่ะ LAZ1
ปตออฟโรด พี่อู๋ เดมอนโจ คิดถึงพี่อู๋แล้วนะ แก
เจอกันอีกแล้ว
LAZ1 ลูกแม่
ลูกแม่
ลูกแม่สิ
ลูกแม่อีกแล้ว
ใช่โคตรออกมา
5 คนเนี่ย
5 คนทีเดียวเลย คิดว่าไงอะ
ถึงว่าดิ นี่แขกประจำรายการ
เราออกซิงเกิลไหนก็มาทุกครั้ง ลูกๆแม่แนะนำตัวทีละคนเลยครับ
สวัสดีครับเป็นต่อ LAZ1 ครับ
สวัสดีครับผมออฟโรด LAZ1 ครับ สวัสดีครับผมต้าห์อู๋ LAZ1 ครับ
สวัสดีครับผมไดมอนด์ LAZ1 ครับ
เออ
สวัสดีครับผมเจเลอร์ LAZ1 ครับ
รอบนี้เอาเพลงใหม่มาฝากเราด้วยชื่อเพลงว่า
ไม่ตอบเลยนะ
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 ครับ
อ๋ออารมณ์แบบแชทหากันแล้วเฮ้ยไม่ตอบเลยนะ
ใช่
ใช่ไม่ตอบเลย
ใช่
แล้ว
แสดง
ไม่ตอบเลยนะแล้วท่าเต้นมันจะเป็นท่าจำยังไงอะไม่ตอบเลยนะมันต้องยังไงอ่ะพี่ตั้มถ้าเป็นพี่ตั้มคิด
ไม่ตอบเลยนะไม่ตอบเลยนะ
พี่ฮายอภพรเหรอพี่ตั้ม
แป๊บนึงบอยแบนด์เฮ้ย
ไม่กินเผ็ดครับไม่กินเผ็ดเพลงนี้
พี่
อ่ะสมมติเป็นท่าเต้นแบบนี้แต่ผสมความเท่เข้าไป
ผุดขึ้นมาเลยจ้ะ
หนึ่งสองสาม
ว้าว
พี่งงเหรอตอนเนี้ย
เออเย้
เยอะเยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
สเต็ป เนี่ยใช่ไหมมีไหมอันนี้
ไม่มี
เฮ้ยแต่มีนิ้วชี้
คล้ายๆมีนิ้ว
แต่มี
แต่มีนิ้วชี้
ชี้
มาถูกทางละ
อ่ะเต้นยังไงลูกเต้นยังไง
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะ
ทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
ไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
ไม่ตอบเลยนะ
เออ
เอาเต้นแท้กัน
แต่ถ้าเขาจำง่าย
อ่ะถ้าเขา
ครับ
จริงถ้าเขาจำง่ายแล้ว
จำได้
ครับ
ทีเดียวเราจำได้เลยอะตรงนี้อะไร
แต่เนื้อหาทั้งหมดของเพลงนี้มันพูดถึงเรื่องอะไรลูกไม่ตอบเลยนะ
ครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องแชทครับแบบว่าเป็น feel คำพูดเลยแบบเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปเลยไม่ตอบเลยนะแชทมันหนักขวาปล่อยให้เธอคิดเฮ้ยปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว
อ๋อแชทมันหนักขวาหมายว่าเราพิมพ์อยู่คนเดียวอะไม่มีฝั่งนี้
เออใช่ คนเดียว
ไปทำ challenge กันนะทุกคน
มาเลย
คนอย่างพี่ตั้มเคยหนักขวาไหมฮะ
เออ
ถ้าเราหนักขวาเนี่ยเราปัดมันมาทางซ้ายได้บ้าง
หมายถึงอะไร หมายถึงอะไรก่อน
อันนี้คือปัดแชท
แชท
ปัดซ้ายคือว่าปัดทิ้งไปไม่อ่านไม่ต้องไปสนใจ
อ๋อ
คือเอามันทิ้งไปอย่าไปสนใจ
เลื่อนเปลี่ยนคนใช่ป่ะพี่เลื่อนเปลี่ยนคนปะ
ใช่มันก็เปลี่ยนคนไปได้อะไรไปได้บางทีเราไม่ต้องไปแคร์ความรู้สึกเขาขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
ก็
เราหน้าตาขนาด
เออ
เราซื้อไงลูก
ครับ
เนี่ยฟาดกันเก่งนะสองคน
งั้น inner ในการร้องอ่ะ
ครับ
inner ในการร้องอ่ะมันต้องแบบประชดแบบเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะอย่างเงี้ยหรอ
เอาจริงๆก็ประมาณนั้นครับแต่ว่าจริงๆเพลงนี้ค่อนข้างที่จะฟรีสไตล์แบบตาม
ใช่ ประมาณนั้นเลยครับ
character ของใครที่แบบจะคิดไว้เพราะว่าแต่ละคนก็แบบอาจจะแบบงอนหรือบางคนก็แบบเฮ้ยไม่ตอบไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ inner
แปลว่าแต่ละคนประสบการณ์ต่างกัน
ใช
ใช่
ในเรื่องการไม่ตอบเลยนะถูกไหม
่ ใช่ใช่ครับ
วันนี้ต้องห้าประสบการณ์เลยนะ
อย่างเจลประสบการณ์ที่แบบไม่ตอบเลยนะใครไม่ตอบลูกหรือลูกไม่ตอบใคร
ครับ
อ่ะ
ผมจะเป็นคนตอบเร็วอยู่แล้วผมคนติดโทรศัพท์แต่จะมีคนนึงไม่ค่อยตอบเหมือนกัน
ใคร
แถวๆนี้เหมือนกันต้าอู่มั้ง
ต้าอู่คือพุ่งไปเลยต้าอู่ไม่ตอบเรา
ครับ ครับ
เรื่องอะไร
เพราะ
ทวงค่าบ้าน
จะ
ทวงค่าบ้าน
เอาแล้วพี่อู๋
รายการนี้มันทวงตลอดเลยทวงอีกแล้วเข้าได้แล้ว
พี่เคลียร์ก่อนนะ
คือ ต้องบอกก่อนว่าสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ อยู่บ้านเดียวกัน
อุ้ย
มารายการนี้ทวงทุกรอบเลยแล้ว
รอบที่แล้วแปะเลขบัญชีมาด้วยนะ
มารายการนี้ถูกทุกรอบเท่าไหร่มารายการนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะโอ้โห เรื่องเดิม
อันนี้คนแรก
ครับ
ม่อนนะลูก
ผมนะครับ ผมน่าจะเป็น feel แบบไม่ตอบแชทมากกว่า
ไม่ตอบแชท
ใช่ครับทำให้หนักขวาฮะ
ใครอะ ไม่ตอบแชทใคร
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่
จริงๆผมก็เห็นเขาแอบหนักขวาเหมือนกันนะ
เวลาเขาเล่นโทรศัพท์ผมว่าอุ๊ยปับปับปับคือส่งฝ่ายเดียวเลยอะ CF ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อู๋พี่อู๋เดี๋ยวกัน
อ๋อแผนก CF ของ
ของ
ซื้อของอย่างเดียว คือโทรศัพท์เนี่ยไม่คุยไลน์หรืออะไรไม่ใช่เรื่องหลักของเราเลย เป็นการ CF หุ่นยนต์เขา
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนของอีก
เปลี่ยนเป็นเสื้อวินเทจครับ
เฮ้ยมันไปเรื่อยเลยเว้ย
เผาผลาญแล้วนะตอนนี้
มาสายประมูลแล้วเดี๋ยวนี้
มาใส่ประมูล
อ๋อเหรอ
ประมูลแล้ว
คือซื้อมาปุ๊บ ของนี้ดีประมูลเลย
ของมันเป็นเหมือนกับว่าแบบพอเราเห็นว่ามันเป็นของดีเงี้ยเราอยากได้เราก็ไปประมูลเขาแล้วถ้าเราประมูลได้เราก็ได้เป็นของเราอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเราไม่ชอบเราก็ขายต่อ
ซึ่งได้ราคาด้วย
ซึ่งก็ได้ราคาด้วยครับ
นี่เขาเรียกว่าซื้อเป็นซื้อมาแล้วขายไปมีแบบมูลค่า
แล้วตอนที่พี่ตั้มซื้อพี่ตั้มขายต่อ
ขายต่อไหม
ของพี่มันลักษณะซื้อเช่าเลยนะโอ้ยตาย
อันนี้เสื้อ
ฮะ
เสื้อ
ครับ
อย่าโยนได้แบบนี้ออฟโรดลูก
เขาอันฝั่งนี้เขาแบบเน้นแบบทักแม่ค้าจะซื้อของจะซื้อเสื้อก็ต้องเอาให้ทัน ถ้าจะประมูลก็ต้องประมูลให้ทัน
มาต้า
ฝ่าย CF
ผมว่าเป็นคนแบบไม่ค่อยตอบแชท คือเราอ่านไง แต่เราอะไม่ค่อย คือบางอย่างเราจะไม่ค่อยตอบว่ารับทราบครับ กลัวแบบตอบรับทราบไปแล้วอะแชทมันดันไปแล้วเราไม่รู้ว่าแบบไอ้ที่พิมพ์ message ไว้ล่าสุดอะมันคืออะไร
อันนี้เป็นสิ่งที่
ใช่
บางทีผู้จัดการอะไรมาจะเลือกที่จะไม่อ่านเพราะเลื่อนๆมาแล้วมันค้างอยู่ไง
ใช่
ไม่เข้าไปอ่านอ๋อเรื่องนี้นี่หว่าอันนี้ต้องอ่านนี้กันลืมมี
ใช่
ไม่แล้วคุณไม่จดโน้ตไม่แบบแยกไปจดโน้ตเอาอะแบบก๊อปไปโน้ตอะไรอย่างเงี้ย
พี่มันทำยังไง
มันก็ต้องเข้าไปอ่านก่อนไหมพี่ซันนี่
โถ
จะก๊อปยังไงก่อน
มาเราและออฟโรด
ครับ
เรานี่การแชทของเรามันเป็นทางไหน
ก็จริงๆ โหผมเนี่ยทิ้งหนักขวาเลยครับ คือไม่ตอบไม่อ่านด้วย
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ปิด noti ด้วยมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยชวนไปต่อเล่นเกม แล้วเขาตอบผมทัก
ตำนานมากในไลฟ์สด
ผมไม่ตอบเขาแล้วหายไปเลย
ยายเพนเทอร์คือมาแบบโวยวายมากเลยนะ
อะไรอ่ะ
มันเพิ่งคุยกับเราเมื่อกี้เมื่อกี้แล้วพอเราตอบมาทันทีเลยนะ มันหาย
จำช็อตยายเพนเทอร์ได้เลย
เรื่องอะไรมา
จริงๆเป็นคนที่ชอบตอบแชทเมื่อก่อนฮะใช้คำว่าเมื่อก่อน
ทำไมเดี๋ยวนี้เรายิ่งแล้ว
เดี๋ยวนี้ยิงแล้วเพราะว่าโดนมาเยอะ
อ๋อเหรอ
โอ้ลูก
ไม่ ตาเหรอ เป็นไรอ่ะ ฮะ
เป็นไร
อะไรเข้าตาไม่รู้
เพื่อนฮะมึงก็เยอะโตฮะกันแล้วคิดไม่ออก
เดี๋ยวนี้ไม่หนักขวาแล้วเพราะอะไร
อย่างนี้ไม่หนักขวาแล้วเพราะว่าเราไม่ตอบ
หนักสายแทน
ด้วยแบบเขาไม่ตอบเราเราก็ไม่ตอบเขา
เอาสิไม่ตอบมาก็ไม่ตอบกลับเลยเว้ย
จริงเหรอ
หนูงอนใครหรือเปล่าลูก
คือเป็นใครอ่ะ
อ๋อคนนั้นก็ไม่มีเหมือนกัน
จะเอา
อย่าถามเร็วอย่าถามเร็ว
อันนี้เขา tie-in สินค้าอันนี้ tie-in อะไร
ไม่มีคนคุยด้วย
อุ้ย
จังหวะนี้ถ้าเรา
ขายตรงเหรอ
เนี่ยเราทิ้งโปรปั๊บ
โปรโมทละหนึ่ง
ติดต่อได้เลยครับเป็นต่อเสีย
เออ ชอบจังเลยจริตทักหนูโปรโมท
ดียังไง
มาดูเอง
เออ
ไปกลับดีกว่าไหมกลับดีกว่าเว้ย
เขาขายงานกันซะแล้ว
คุ้มแล้ว
ก็ในเพลงจะมีความหลากหลาย
ถูกต้อง
เต้นสนุกสนานมีสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้นนี่มีให้คนได้เซอร์ไพรส์กับเพลงของเราแล้วก็หมายถึงว่าในตัวเพลงด้วย ก็ต้องบอกว่าคนที่ทำเพลงนี้ไม่ธรรมดา
ใช่
ตัว top top ของเขาเรียกว่าแถวหน้าของเมืองไทย
แต่ถามน้องๆก่อนตอนนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไหร่ลูก
ซิงเกิลที่สาม
สามแล้ว
ใช่ครับ
ใครเป็นคนทำ
ก็เป็นพี่แอมอัจฉริยาแล้วก็เป็นพี่โดมจารุ
มีคนเคืองนะตอนนี้
เป็นพี่แอมพี่แอม
พี่แอมอัจฉริยาแล้วก็
พี่โดมจรวด
ไปฟังได้ที่ไหน
ฟังได้ทาง LAZ1 Official ครับผมแล้วก็ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับผมกับเพลงไม่ตอบเลยนะหรือว่า What's the matter นะครับ
ใน TikTok นี่ต้องมีติดแฮชแท็กมี challenge
ไม่ตอบเลยนะ challenge ครับผมใน TikTok นะก็ใครที่เต้นแล้วนะครับก็สามารถใส่แฮชแท็กไม่ตอบเลยนะ challenge เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปดู
เต้นไม่ยากเลยนะเต้นไม่ยากเลย
เต้นไม่ยาก
ไม่ยากเลยค่ะ
LAZ1 กลับมากี่ครั้งก็ยังมีความน่ารักเหมือนเดิมมีความสนุกแล้วก็เพิ่มด้วยความเก่งความหลากหลายที่มาเสิร์ฟคุณผู้ชมวันนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะฮะที่ติดตามน้องๆมาตั้งแต่แข่งขันจนวันนี้เขามีซิงเกิลอย่าทิ้งพวกเขาสนับสนุนพวกเขาและไปฟังเพลงนี้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องๆด้วยครับ
คุณผู้ชมคะไปฟังเพลงนี้กันค่ะไม่ตอบเลยนะ What's the matter ค่ะแต่เชื่อว่าถ้า5คนนี้ทักคุณไปคุณตอบแน่นอนค่ะไปดูเพลงนี้กันค่ะ
ตอบค่ะ Last one What มือฉันไปโดนอะไรกันไม่รู้
เธอไม่เคยรายงานกันทั้ง
นี่
ทำอะไรก็เล่าให้ฉันฟัง ถ้าฉันพิมพ์ไปว่าคิดถึงเธอเธอก็ตอบคิดถึง
รอที่บอสเตนนะทุกคน
ฟุ้งฟิ้งแชร์คุยกันมาอยู่ดี
คิดถึงพี่โอ๋อ่ะ
เขาบอกให้รอสักเท นาทีแต่เนี่ยต้องรอมานานเป็นปี
ออฟโรดโลก
ไปอยู่ยาวใหม่ที่ตอนคุณไหน
ไม่ตอบ
ไม่บอกนี่เกี่ยวบันไดหรอ ไม่รักเขาหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันรอมันฉันรักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอก
ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีหรือเปล่า
ไปไป
ความคิดถึงของฉันที่ส่งไป
อ่ะละจ้าสเต็ปโชว์หน่อย โอ้ยเดี๋ยวมาลูก
ไม่ตอบไม่เคยจะบอก
แล้วลูก อาขาเดือยขนาดนั้น อัพโหลด
เธอเป็นคนที่คิดมาก ได้เกิน
dry ก็พี่เจล พี่แกลูกเป็นต่อ ผลิตเรือนี่ต้องยอมนะ Good night ไม่ตอบ ไม่รักเราหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันรอมันฉันนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่นี้
ก็คือใช้เวทีคุมมาก
อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบแต่ว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
อ่ะเบรกแดนสักนิดนึง ตอนนี้ฉันกลัวเดมอนตกเวทีมากเลย ก็คือเปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันนะ blocking
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะฉันรอมัน
แต่ชอบรอบสุดท้ายนะคือแบบ ทุกคนร้องเหมือนกันหมด เท่ากันหมด ร้องทีละคนเนี่ย
ว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้
แต่สไตล์แต่ละคนคือแบบดี ไป
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันรอมันฉันนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
เตรียมค่ะ
ความคิดถึงของฉันที่ส่งไป
กระโดดอะไรขนาดนั้น
ความคิดถึงของฉันที่ส่ง
ไป
โอ้โหถ้าแต่เพลงนี้น่ารักสุดๆเพื่อนๆอย่าลืมไปเต้นตามกันนะครับ
นี่
SoundCheck อัปเดตวันนี้อัปเดตเพลงเอาใจคนสายโคนัน
ชาว SoundCheck นะจ๊ะทุกคนอย่าลืมไปติดตามกันเนาะ
กับเพลงยอดนักสืบ
เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับรายการ SoundCheck ใน EP นี้เนาะของหนุ่ม LAZ1 กับการโปรโมทเพลงกับเพลงไม่ตอบเลยนะ What the Matter นั่นเองนะคะทุกคนเรียกได้ว่าเป็นการออกรายการเนาะการสัมภาษณ์อะไรพูดคุยกับเรื่องราวต่างๆที่แบบสนุกสนานแล้วแบบโบ๊ะบะกันมากนะคะทุกคนเนาะว่าจะเป็นการเล่าเรื่องประสบการณ์ไม่ตอบเลยนะของแต่ละคนคือพีคๆทั้งนั้นอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยเนาะเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ต่างๆนะคะทุกคนอย่างของพี่เจลก็คือใครไม่ตอบเลยนะพี่อู๋จ้ะ เนาะก็คือไม่ตอบเรื่องค่าบ้านนี่ทวงเงินกันแล้วนะคะทวงเงินการรายการลิงหนึ่งนะคะทุกคนเราจะเป็นไดมอนด์นะคะทุกคนที่แบบตอนนี้ก็คือกำลังแบบฮิตเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลแบบเสื้อวงเสื้อวินเทจนิดนึงนะคะเสื้อวงอะไรนิดนึงแล้วทุกคนก็คือ สายช็อปสาย CF นิดนึงนะคะทุกคนก็แบบอาจจะแบบแชทหนักขวานิดนึงเดี๋ยวคือถามแบบพี่ราคาเท่าไหร่มันประมาณไหนไซส์อะไรอย่างงี้คือแบบอาจจะเช็คหนักขวาเรื่องนี้นิดนึงนะคะทุกคนเราจะเป็นพี่ต้าห์อู๋นะณจุดๆนี้คือแชทหนักกว่าแบบหนักมากนะคะทุกคนคือแบบ ทักไปแล้วไม่ตอบอะไรอย่างงี้ นะคะทุกคนเราจะเป็นออฟโรดที่ คู่กรณีก็คือไม่ใกล้ไม่ไกลนี้เองนะทุกคนกับเป็นต่อเนาะทุกคนเกี่ยวกับเรื่อง นัดเล่นเกมกันและสรุปคือออฟโรดลืมนะก็คือมีแบบที่เล่ามาเนาะทั้งใน stream เอ่ยทั้งที่แบบเยเพนเทอร์เอ่ยที่แบบ องค์ลงณจุดนั้นคือองค์ลงที่ stream คือแบบเพนเทอร์คือองค์ลงเลยก็คือออฟโรดนัดกันเป็นต่อไว้ว่า นัดเล่นเกมกันไหมเดี๋ยวก็ stream กันเกิดขึ้นด้วยสรุป ออฟโรดลืมก็คือ stream ไปก่อนหน้าแล้วแล้วคือไม่ตอบแชทปต่อด้วยนะจุดนี้ก็คือยายเพนเทอร์ของเราก็คือขึ้น นะคะทุกคนกับเอา story ที่แบบ มีโทรศัพท์ไว้ทำไมโทรศัพท์แล้วไม่รับ
โทรศัพท์อะไม่ต้องใช้แล้วมั้ง มีทำไม มีแล้วไม่รับสาย ไม่ต้องใช้ ถ้าไม่ต้องรับสายอะ ก็โยนทิ้งมันไปเลยโทรศัพท์นะ
ก็คือยายเพนเทอร์คือล่างออกเลยจ้าทุกคนนะจืนนะคือเป็นอะไรที่แบบน่ารักน่าเอ็นดูกันมากเนาะทุกคนกับคู่แฝดคู่นี้นะคะทุกคนคือแบบรักกันดีแต่ก็หยุมหัวกันเก่งเนาะทุกคนกับเป็นต่อแล้วก็ออฟโรดนั่นเองนะคะทุกคนหรือว่าจะเป็นรูปปตองเราที่ เรียกได้ว่าเป็นการแบบโปรโมททางอ้อมไม่ทางอ้อมแต่ทางตรงเลยนะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของแชทหนักขวาในอดีตนะคะทุกคนคือแบบทักไปแล้วเขาไม่ตอบ ก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือเชิดจ้ะไม่สนแล้วจ้ะคือไม่ตอบก็ไม่เป็นไรก็คือโปรโมตตัวเองเป็นหนึ่งกลุ่มว่ายังไงดีไม่ดีมาลองดูนะคะทุกคนคือแบบโอ้ ล่วงเราชักแผ่วๆกันนะทุกคนแล้วก็พี่ตามก็คือมีการแบบถามใครคนใครไม่ตอบแชทหนูอะไรประมาณนี้ทุกคนก็คือแบบ อยากรู้เหมือนกันนะใครไม่ตอบแชทนะคะทุกคนหรือว่าจะเป็น ไอ้ต้าคนนั้นหรือเปล่านะแต่คือยังไงแกไม่ตอบแชทหรอกฉันฟาดนะแกไม่ตอบแชทลูกฉันฉันฟาดทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะทุกคนที่แบบมาร่วมกันโปรโมทกับเพลงใหม่ของหนุ่ม LAZ1 นะคะทุกคนกับไม่ตอบเลยนะเนาะทุกคนอย่างตอนท้ายก็คือมีการแบบ perform นิดนึงนะคะทุกคนถือว่าโอ้โหจัดเต็มทุกเวทีทุก stage จริงๆเนาะกับหนุ่ม LAZ1 นะคะทุกคน ไม่มีคำว่าเบาสำหรับ LAZ1 นะคะทุกคนเนาะอย่างแบบใน คอนเสิร์ตต่างๆในรายการต่างๆนะคะทุกคนถึงแม้ว่าพี่อูนะคะทุกคนจะบอกว่าเบาๆเต้นแบบออกเบาๆแต่ พอเห็นใครแรงปุ๊บแต่ละคนคือใส่เต็มเหนียวยิ่งกว่าเดิมจ้า และจุดๆนี้คือว่ามาร่วมกันโปรโมทเพลงใหม่นะคะทุกคนหญิงก็ฝากเข้าไปปั่นกับเพลงออกไม่ตอบเลยนะ What the Matter ของหนุ่ม LAZ1 ในช่อง YouTube กันด้วยนะคะทุกคนก็คือล้านแตกเข้าไปแล้วนะคะก็คือสามารถเข้าไปปั่นกับ MV เพลงนี้กันได้นะคะทุกคนก็คือ 1.1 ล้านเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคือเพลงดีเพลงพอแล้วคือเต้นตามมี challenge ให้เต้นตามกันได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเต้นไม่ยากเลยนะคะทุกคนคือแบบเต้นตามกันได้เนาะคือหนุ่มๆเขาปรับท่าให้เราแล้วนะคะทุกคนแล้วก็แบบถ้าเต้นคือน่ารักและเอ็นดูกันมากเนาะทุกคนก็สามารถเข้าไปปั่นกับ MV เพลงนี้กันได้นะคะทุกคนแล้วไปรับฟังรับชมกับ MV เพลงนี้กันด้วยนะทุกคนหรือว่าจะไปทำ challenge ใน TikTok กันก็ได้นะคะทุกคนเพื่อนหนุ่มจะแบบไปแบบสอดส่องกันนิดนึงนะคะทุกคนนี่ก็ฝากเพลงนี้ของหนุ่ม LAZ1 กันด้วยเนาะทุกคนแล้วก็ขออนุญาตพูดถึงเกี่ยวกับพี่ต้าห์อู๋นิดนึงเนาะทุกคนตอนนี้คือ ส่งพี่ต้าห์อู๋แบบไปทำภารกิจที่ทำภารกิจทัศนศึกษาเนาะเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนหญิงก็ ให้กำลังใจพี่ต้าห์อู๋กันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ให้กำลังใจหนุ่มที่เหลือทั้ง4คนกันด้วยนะคะทุกคนกับการที่แบบต้องเดินหน้าต่อไปนะคะทุกคนก็คือแบบเนี่ยแค่พี่อู๋ไปแค่วันเดียวคือแบบคิดถึงกันมากแล้วเนาะทุกคนคือพี่อู๋คือเป็นห่วงแฟนคลับทุกคนแล้วก็น้องๆทุกคนในวงเป็นอย่างมากนะคะทุกคนคือแบบ รับรู้ถึงความห่วงใยของแต่ละคนที่แบบส่งแบบรับส่งให้กันเลยจริงๆคือแบบเขาคือเป็นครอบครัวของกันและกันเลยจริงๆนะคะทุกคนนี้ก็ฝากให้กำลังใจพี่ต้าห์อู๋กันด้วยนะคือแบบ แฟนคลับหลายๆคนแค่แบบไม่เห็นหน้าแค่วันเดียวอย่างเงี้ยคือก็คิดถึงกันแล้วนะคะทุกคนคือ เนาะก็คือถ้าพี่อู๋ว่างนะคะทุกคนก็คือแบบ ถ้าหลังจากแบบ2 เดือนมันผ่านพ้นไปแล้วก็คือมาแบบ แวบๆแวบๆให้แบบเราบรรดาแฟนคลับได้ชื่นใจกันนิดนึงนะทุกคนนี่ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ต้าห์อู๋กันด้วยนะคะทุกคนณจุดนี้แล้วทุกคนก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะหากชื่นชอบคลิปนี้ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเนาะเราจะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะว่าหลังจากที่รับชมกับรายการการ SoundCheck ในครั้งนี้แล้วค่ะรู้จบแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนก็มารอกับ stage performance กับที่รายการ TPOP ของหนุ่ม LAZ1 กันด้วยนะคะทุกคนว่าเขาจะมา stage ในอาทิตย์ไหนวันไหนยังไงทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยเนาะทุกคนก็ครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันชนะคว้าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกชอบอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า